เชิญเลยจ้ะสาวๆ
พี่ชายคะ
<laughs> เออทีละคนนะคะ
พยุงน้องหน่อยนะคะ
ทีละคนนะคะ เป็นไงคะ ดินเนอร์คืนนี้อิ่มไหมคะ
อิ่มอร่อยมากเลยค่ะเจ้าพี่
<laughs> ไปเข้าบ้านเรากันดีกว่า โอ้ยมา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 เดี๋ยวพี่ช่วยพยุงนะคะ
ขอบคุณนะคะห่วงใยน้องจัง
อืม
โอ๊ยโอ๊ยพี่ชาย
เอ้ย เฮ้อเออ
โอ๊ยโอ๊ย
เออ เออ
น้องก็ปวดค่ะพี่ชาย
โอ้เป็น เป็นอะไรครับเนี่ย
โอ๊ยปวดมากเลย
น้องหญิงสองคนนั่งท้ายกระบะก่อน โอ้ยโอ้ยตายแล้ว โอ้ยโอ้โอ้โอ้
หนูมีข่าวดีจะบอกคุณแม่ค่ะ
คุณหญิงแม่ค่ะ หนูก็มีเหมือนกันค่ะ
อ่ะอ่ะไม่ต้องเถียงกัน มีอะไรก็พูดมา พูดพร้อมกันเลย
หนูท้องค่ะ
หนูท้อง
ฮะ ท้องพร้อมกัน ไม่จริง ชายพุกเดช แกไปทำท่าไหนเนี่ย
<laughs> ชายก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฉันท้องก่อนนะ
มั่วหรือเปล่า
อ้าวพอ ในเมื่อเธอสองคนเนี่ยท้องพร้อมกันฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะอ่ะเอาอย่างนี้ใครคลอดหลานฉันก่อน คนนั้นเป็นสะใภ้หนึ่ง
วินนี่ ฉันจะไม่ยอมให้หล่อนเด็ดขาด ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
คอยดูนะ ฉันจะคลอดก่อนให้ได้
ฉันจะต้องเป็นสะใภ้อันดับหนึ่งของบ้านหลังนี้
เพื่อที่จะได้เป็นสะใภ้ number one number one ของคุณหญิงแม่
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เรื่องมันก็วุ่นวายมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้ยทำยังไงดีเนี่ย แต่งงานก็แต่งแล้ว ท้องก็ดันมาท้องพร้อมกัน ครั้งนี้นะคลอดลูกอีก คราวนี้นะพี่เฟิร์นก็คิดว่าใครคลอดลูกได้เป็นคนแรกคลอดปุ๊บใครคลอดอูแวคนแรกจะได้เป็นสะใภ้เบอร์หนึ่งว่าแต่ระหว่างวินนี่หรือว่าบิวตี้จะได้เป็นสะใภ้หนึ่งใครจะคลอดลูกพร้อมกันคอมเมนต์เชียร์กันมาเยอะๆนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ นี่ ชายพฤกษ์แม่ล่ะปวดหัวจริงๆเลย ว่าจะต้องเลือกสะใภ้ใหญ่หนึ่งคนและนี่แกไปพลาดท่าเสียทีทำนางสองคนนั้นเนี่ยท้องพร้อมกันได้ยังไง
อืม <laughs>
ฮะ หรือว่า แกชอบหนึ่งในสองคนนั้นเหรอ
เออ
นี่จริงๆถ้าแกชอบหนึ่งในสองคนนั้นนะมันก็ได้อยู่นะมันจะได้เฉดหัวนางคนที่แกไม่ชอบออกไปจากบ้านนี้
คุณหญิงแม่ครับ <laughs> เกรงว่าจะทำเรื่องเช่นนั้นไม่ได้หรอครับคุณหญิงแม่
ทำไมล่ะ
<sighs> คุณหญิงแม่ต้องเข้าใจนะครับ คือว่า
อะไร
ชายอ่ะ ไม่อยากทำให้คำสั่งเสียสุดท้ายของ คุณปู่อ่ะ ที่มีต่อเพื่อนรักทั้งสองอ่ะต้องผิดพลาดนะครับคุณแม่เออ
นี่ก็แม่บอกแล้วไง เลือกหนึ่งในสองคนนั้นแกรักใครแม่เฉียดเฉดหัวอีกคนนึงออกไปแล้วทรัพย์สมบัติก็อยู่ที่นี่แม่ก็ยังได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ดีไหม
<laughs> มันก็ดีครับ แต่ เกรงว่า ชายทำไม่ได้ครับ
แม่ว่าอย่างนี้แหละแม่ก็จะรักษาทรัพย์สมบัติทั้งหมดไว้ที่นี่แม่ว่าอย่างนี้แหละดีแล้วเวลาที่เจ้าคุณปู่นะท่านมองขึ้นมานะก็จะได้รู้สึกว่าแม่เนี่ยทำถูกต้องเพราะว่าเราจะได้รักษาทรัพย์สมบัติเอาไว้ได้ไง
<laughs> เดี๋ยวครับ <laughs> เออคุณหญิงแม่พูดเหมือนรู้เลยว่า เจ้าคุณปู่อยู่ข้างล่างตรงไหนครับ <laughs> ที่ไหนอะ
ปู่มองขึ้นมา แม่ก็พูดไปแม่ก็ลืม
<laughs> แม่
เจ้าคุณปู่ต้องมองลงมาเนาะไม่ใช่มองขึ้นไป
<laughs> ชายงงไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ยเออมองขึ้นหรือมองลง เอ๊ะ
หิวจัง
เฮ้ย นี่หล่อนอีกแล้วเหรอ
หล่อนอีกแล้วเหรออะไรอะฉันมาก่อนมันขนมฉันฉันก็ต้องได้สิ
เอามานี่นะ อ๋อเอามานี่อ๋อย นี่เธอโอ๊ย โอ๊ย
ฉันก็อยากกินเนี่ยหิว
นี่ ฉันก็อยากกินเหมือนกันแล้วทำไมต้องมาอยากกินตอนที่ฉันอยากกินด้วย
ก็ฉันมาก่อนนะเธอจะมาว่าฉันได้ยังไง
นี่ นี่หล่อนจะแย่งฉันทุกอย่างเลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้แย่งป่ะก็มาก่อนอะฉันมาก่อนทุกอย่างเลยนะ
นี่ไม่เกี่ยวกันนะ
ฉันจะชอบเธอได้ยังไงล่ะอย่างเงี้ย
แหม คอยดูแล้วกันว่าใครจะได้เป็นเมียอันดับหนึ่งว่าใครจะคลอดก่อนกัน
คอยดูแล้วกันเพราะว่ายังไงอ่ะฉันก็ได้เป็นสะใภ้หนึ่งอยู่แล้ว
แหมมั่นใจจริงนะหล่อนอะ
ฉันแน่นอน พี่โห โอ๊ยปวดหัว
โอ้โอ้
โอ๊ยพี่
โอ้น้องหญิง โอ้น้องหญิง อ๋อน้องหญิงเป็นอะไรครับอ๋อ
โอ๊ยปวดตรงเนี้ยค่ะปวดท้องด้วยอ่ะ
โอ้ยปวดท้องด้วยโอ้ยลูกดิ้นหรือเปล่าครับ
นี่หล่อนจะใช้ไม้นี้ใช่ไหม ได้
โอ๊ย
อ้าวโอ้โอ้ตายแล้วโอ้ย
พี่ชาย โอ๊ย
เป็นอะไรพร้อมกันทั้งสองคนเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยชาย
พี่ชายเอาน้องมา จะนอนแล้วนะคะพี่ชาย
โอ้ โอ้ยชายงง
จะปวดท้องได้ยังไง
ชาย งง โอ้ย
จะคลอดได้ไงคะแค่เจ็ดเดือนเองค่ะพี่ชายหก
โอ้ย ชายงงชายงงชายต้องทำไงโอ้ย
น้องก็ปวดนะคะน้องปวดจริงนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้
บิวตี้เธอ ปวดได้ยังไงอะ
โอ๊ยน้องไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้โอ้ยฟังชาย
โอ๊ยโอ๊ย
ฟังอะไรอะคะมันโกหกอะ
ช่วยน้องด้วย ค่ะพี่ชาย
นะจ๊ะ
น้องจะคลอดแล้วค่ะพี่
เจ็ดเดือนจะมาคลอดอะไร
ฮะ จะคลอดแล้วเหรอ
คลอดแล้วค่ะพี่
ชายภูพี่ชายภูสนใจน้องด้วยสิ
เอ้ ย ลุกก่อนนะ
พี่ชายภูสนใจน้องหน่อยน้องก็ปวดนะคะ
ไปไปไป อืมค่อยๆเดินนะจ๊ะ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ถ้าเธอปวดหนักอ่ะก็คลอดตรงนี้เลยสิ
อะ โอ๊ยพี่ชาย น้องเริ่มดีขึ้นแล้วอะค่ะ
เห็นไหมล่ะ โกหกพี่ชายภูดูมันสิคะแต่น้องก็ปวดหัวจริงนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม
นี่
พี่ชายคะดูท้องให้
อืม
ห้ามมาน้องอีกนะ
น้องหน่อยสิคะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย
พี่พึก
ใช่ค่ะ
ดูท้องให้น้องหน่อยสิคะโอ๊ยเจ็บอีกแล้วค่ะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
น้องก็ปวดนะ
โอ๊ยนี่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 
หญิงแม่หญิงแม่
เสียงดังโวยวายอะไรกันเนี่ยโอ๊ย
หญิงแม่คะก็ดูสิคะบิวตี้โกหกอะทำทุกคนเขาแบบแตกตื่นไปหมดเลยอะค่ะ
คุณหญิงแม่ นางก็โกหกเหมือนกันค่ะบอกว่าปวดหัว
หนูเปล่านะคะหญิงแม่นี่โกหกว่าปวด
ประจบประแจงจริงๆ
อ่ะพอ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 ทั้งคู่
ท้องคลอดเลยนะคะ
เอางี้ขึ้นไปนอนหลับพักผ่อนกันทั้งคู่เลย มีเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน
โอ้ยคุณหญิงแม่
ไป
เนี่ยตั้งแต่รับเธอสองคนเข้ามานะตีนกาฉันนะขึ้นยับไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยชายก็เหมือนกัน
ไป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  เอายังไม่ขึ้นอีก
ไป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 อ๋อ
ไปพาเมียแกขึ้นไปได้ละ
อ๋อ
พี่ชา
โอ้ไปไป
ย
โอ้ยเตรียมปวดหัว
ฉันขอนั่งเป็นลมหน่อยดิ
ก็ขึ้นบันได
นี่ชายพึก
ครับ
นี่มันก็ ยายสองคนนั้นเนี่ยจริงๆเขาใกล้คลอดกันแล้วเนาะ แม่ว่านะพาไปเปิดหูเปิดตาบ้างก็ดีนะจริงๆแล้วเนี่ยแม่เนี่ยไม่ใช่คนใจไม้ไส้ละกรรมอะไรนะคนท้องคนไส้เนี่ยให้อุดอู้แต่ในบ้านเนี่ยแม่ว่านะจะคลอดลูกยากไปเปล่าๆอีกอย่างในท้องของยายสองคนนั้นน่ะมันก็หลานแม่ทั้งนั้นแหละ
อืม
ดีไหมดีไหมพาออกไปกินข้าวกินข้าวอืม
ดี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  ดีจริงๆครับ <laughs> คุณหญิงแม่นี่ ความคิดก้าวไกลล้ำเลิศประเสริฐเหลือเกิน
ไปนะอย่าลืมไปวันพรุ่งนี้นะ
<laughs> พรุ่งนี้เลยเหรอครับคุณหญิงแม่
ใช่สิเพราะว่าพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์เมียแกจะได้ดีใจไงดีไหม
อืม
หลานฉันจะได้ออกมาสมบูรณ์แข็งแรงไง
ช่วงนี้ชายก็เหนื่อยเหลือเกินคุณหญิง เชิญเลยจ้ะสาวๆ
พี่ชายคือ
<laughs> เออทีละคนนะคะทีละคนนะคะโอ้ยใจเย็นนะโอ้โอ้
พยุงน้องหน่อยนะคะ
โอ้ยรีบลงไปหน่อยสิ
โอ้ย
โอ้ย
ชักช้าอยู่ได้
ก็ฉันท้องก่อนนี่จ๊ะ
อ้าวอย่าทะเลาะกันสิน้องจ๋า
สงสัยจะคลอดก่อน
โอ้ยใจเย็น เป็นไงคะดินเนอร์คืนนี้อิ่มไหมคะ
อิ่มอร่อยมากเลยค่ะเจ้าพี่
<laughs> ไปเข้าบ้านเรากันดีกว่า โอ้ยมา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 เดี๋ยวพี่ช่วยพยุงนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะห่วงใยน้องจัง
อืม
โอ้ยโอ้ยพี่ชาย
เอ้ย เฮ้อเออ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้อ เฮ้อ
น้องก็ปวดค่ะพี่ชาย
โอ้เป็นเป็นอะไรครับเนี่ยอ๋อ
โอ้ปวดมากเลย
โอ้ยตายแล้ว น้องหญิงสองคนนั่งท้ายกระบะก่อนโอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ทำไมมันลงช้าแบบเนี้ยโอ้
กระบะกระบะกระบะใครอะคะเราจะไปนั่งได้ยังไงคะพี่ชายมือ
โอ้ย โอ้ยพี่ชายไม่รู้เลยนั่งก่อนโอ้ยโอ้ย
โอ้ย นั่งเลยเหรอคะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกโอ้ย เออคุณคอตรงนี้เลยมา ฮะ
ตรงนี้เลยนะคะแล้วหมอพยาบาลนะคะ
เอาไง อ๋อลืมได้ไงโรงพยาบาลโรงพยาบาลพี่ชายต้องไปโรงพยาบาล
ไปไงอะคะ
อยู่นี่อยู่นี่ก่อน
อ๋อ
รถใครเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถใครเนี่ยโอ้ย
รถค่ะจะมาคลอดอะไรพร้อมฉันเนี่ยเธอนั่นแหละ
โอ้ กุญแจก็ไม่ได้เอา
ฉันท้องก่อน
เฮ้ยไป
โอ๊ยพี่ชายระวังน้องร่วง
เมื่อไหร่ชายเขาจะมาสักทีเนี่ยแม่บิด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 จนไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยเอาเอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาชายพึกว่าไงลูกว่าไงลูกว่าไงลูกฮะ
เอ้ย
เป็นยังไงลูกเป็นยังไง
เอ้ยคุณแม่
เป็นยังไง ว่าไง
ใจเย็นก่อนครับ
เป็นยังไงใครว่ายังไง
<laughs> นั่งก่อนนั่งก่อน
ว่าแต่ลีลา ว่ายังไง
<laughs> เฮ้ยปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
แล้วแล้ววันนี้ก็มาถึงว่าแต่
<laughs>
ใครคลอดก่อนคนนั้นได้เป็นสะใภ้หนึ่งนะลูกใครลูก
คุณหญิงแม่
ว่าไง
คุณหญิงแม่ทำใจดีๆนะครับ
ว่ายังไงว่ายังไง
คลอดพร้อมกันทั้งสองคนเลยครับ <laughs> เออ
คลอดพร้อมกันทั้งสองคน
แถมเป็นแฝดทั้งสองคนเลยนี่ครับ <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้
เป็นแฝดทั้งสองคนโอ๊ยแม่จะเป็นลมโอ๊ยทำไมมันปวดหัวอย่างนี้เนี่ยโอ๊ยแม่ไม่ไหว
โอ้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 ยเฮ้ยจะว่าไปเรานี่ฝีมือใช้ได้นะเนี่ย คุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่ <laughs> ฝั่งนี้ก็ตามุฝั่งนี้ก็ตามิรวมกันเป็นตามุตามิ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ฉันจะบอกว่าใครเนี่ยจะได้เป็นสะใภ้หนึ่ง และใคร จะเป็นผู้ที่ได้รับมรดกทั้งหมดนั่นน่ะสิ